ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกค้าก็มารับชุด เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผมครับ power mix หนึ่งตัวแล้วก็จะมีตู้รวมอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ก็ถือว่าขายดีหนึ่งชุดครับเพราะว่าข้างในเป็นดอก สิบสอง นิ้วรถยนต์นะครับผมครับโหลดที่สองโอห์มก็มีกลางสี่นิ้วสี่ดอก แล้วก็มีแหลมทั้งหมดสองดอกครับ ตอนนี้กำลัง test ครับผมครับลูกค้าก็มารับที่หน้าร้านครับฝั่งนู้นเป็นของมือสองนะครับผมเป็นของมือสองครับตัวนี้กำลังอยู่ช่วงจัดร้านครับให้ดูดีมากขึ้นตอนนี้ของก็หมดทุกอย่างครับกำลังเริ่มผลิตเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ว่างเปล่าเดี๋ยวผมกำลังเริ่มผลิตของเข้ามาครับผมครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ตู้เบสสิบสองใบแล้วตอนนี้ครับผม
คำแล้วน้องกาพี่กลับรังพี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวแฟนเอ๋ยจากไปทิ้งข้าทิ้งเหี่ยว
ตัวนี้เป็นเบสสิบสองนิ้วรถยนต์นะครับผม
หน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบาง
ตู้เบสก็เป็นตู้รถยนต์แล้วผมคำนวณออกแบบ
โธ่เอ๋ยแล้วใครจะมาก็ฟังพี่คอยน้องมาจ้องตาจ้องทางตะวันลับลงลายยามพี่ยืนคำรวนคนเดียว
ให้เป็นลูกกระเดื่องมากขึ้นครับ
เหลียวหาน้องสตาในต้นเดินจอดน้ำปานหินตั้งเซลเห็นเกี่ยวระวนเห็นในต้นในห้องจำปา
บอกนี่เลยนะบอกนี่เลยครับตอนนี้
อุราเพชรตั้งเดินเสือเธอไปแล้วนึก
ตอนนี้ก็สัญญาณเข้าช่องหนึ่งช่องสองครับตอนนี้เป็นแคนไฟฟ้า
ครับแหลมสองครับผมครับกลางสี่ครับ
แคนฝั่ง L เป็นเสียงเบสครับตอนนี้
อันนี้เป็นช่องเบสออกนะครับผมครับ
แต่ความฝัน
เบสจะหันไปข้างหลังนะครับผมครับเบสหันไปข้างหลังครับ
เป็นคู่ทุกวัน
โดยการออกแบบคือไม่ให้มีห้องเสียงให้มีห้องเสียงอยู่ข้างในครับเพื่ออัดเป็นลูกกระเดื่องออกมานะครับผมครับอัดเป็นลูกกระเดื่องออกมาครับผม
เฉลย ชนะเป็นเจ้าอยู่คอย
ถ้าตู้รถยนต์จริงๆมันจะห้องเล็กแต่เรานี่ไปทำห้องให้ใหญ่ขึ้นเพื่อจะให้ได้เสียงที่ลูกใหญ่มีพลังมากขึ้นครับผมเวลาใช้งาน
ที่เคยดมกลิ่น
งั้นกระเดื่องไม่มีครับผม
ของนาง
ส่วนตัวนี้เป็นเบสฝั่งนี้เป็นเสียงกลางแล้วก็ลดเบสลงครับจะเพิ่มกลาง
ครับตัวนี้ลูกค้าร้านก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยครับเพราะตอนนี้ผมก็ทำมือสองนะครับนะครับของมือสองครับกำลังทำอยู่ฝั่งนู้นครับ
ใจคงเหมือนดังคน
อันนี้เราใช้ cross อยู่ mix นะครับผมข้างหนึ่งเป็นเสียงกลางข้างหนึ่งเป็นเสียงเบสครับในการ control ครับเพื่อให้ลำโพงทำงานอิสระมากขึ้นครับแล้วก็เพื่อให้ mix ทำงานอิสระมากขึ้นครับลำโพงไม่ทำงานหนักเกินไปทั้งกลางทั้งแหลมแยกออกจากกันทั้งกลางทั้งเบสทั้งอะไรแยกออกจากกันทั้งหมดครับ
แล้วหัวหน้า
ใจ
ไม้ไม้ลอยเอ้ยว่าไม้
ของเจ้า ใจของเจ้า
ไม้ลอยชุดหนึ่ง
ก็อยู่ไอ้ายบ่ทันได้โต
หมดแล้วชุดหนึ่ง
แล้วก็ไม้สายต้องเปลี่ยนแจ็คอะไรที่ว่าห้าสิบบาทผมดู
ใจหูนึกไป เกี่ยวเขาไว้มันคนเดียวใจ
โอ้
รีวิวอยู่
คนเดียวเดือนมาดอกสายตามองพวกเขาแต่ใจห้อง
ได้ครับได้ได้เปลี่ยนให้
ที่หลังก็เป็นแอปเปิลหมดครับตรงนี้เป็นสไลด์แอปเปิลครับ มันจะมีเบอร์ให้เลือกตรงนี้
เบอร์หนึ่งหมายความว่าไง
ก็เลือกเสียงครับผม
พอเสียงได้เลือกเสียง
ใช่ครับเลือกเสียง ต้องเอาไมค์มาลอง
เออไม้ลอย